ลองมาดูอีกหนึ่งห้องพักของโรงแรมเขาใหญ่ลำตะคองนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องที่เรียกว่าห้องเตียง เดี่ยวนะครับ ก็คือนอนคู่นะครับ อย่างงนะครับ single bed กับ double bed ผมงงตลอดเลยครับชีวิตนี้ นะฮะอันนี้ก็คือส่วนของห้องน้ำนะครับ ลักษณะห้องน้ำนะครับที่เก๋ไก๋ก็คือจะมีที่นั่งอาบน้ำนะครับ สไตล์แบบ ญี่ปุ่นนิดนึงนะครับสำหรับคนผู้สูงอายุนะครับ ก็จะเหมาะมากเพราะว่าการนั่งอาบน้ำก็จะมีความปลอดภัยกว่ายืนอาบนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นเตียงนะครับ ซึ่งเป็นเตียงขนาด king size นะครับ เป็นเตียงขนาดใหญ่เลยนะครับ นอนสบายกลิ้งกันเพลินครับนะฮะอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ปกตินะครับง่ายๆนะครับ โทรทัศน์ ส่วนบรรยากาศภายนอกห้องนะครับ อย่างที่เมื่อกี้ได้ดูไปแล้วนะฮะห้องก็จะมีการเชื่อมกัน ระหว่าง2ห้อง แต่ว่าเชื่อมที่ ระเบียงด้านนอกนะครับ เป็นส่วนตัวมากครับ ที่เห็นไปด้านนอกก็คือลำธารนะครับ ก็คือลำตะคองเนี่ยนะครับ ที่ไหลผ่าน หลังโรงแรมเขาใหญ่ลำตะคองเลยนะครับ ที่เห็นไกลๆเป็นโต๊ะหินนะครับ ก็สามารถนั่งประชุมนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมยามบ่ายนะครับ ได้กันอีกอย่างสนุกสนานเลยครับ แวะมานะครับ Korat Kayak Club แนะนำครับ โรงแรมเขาใหญ่ลำตะคอง